สวัสดีค่ะปักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกง3ส่วน4ส่วนผู้หญิงนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก100กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 250-300 ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าค่ะ20 บาทนะคะ 6,100 กิโลลูกค้าจ๋าป๊อด6,100 กิโลเดี๋ยวเรามาดูไซส์กันนะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ มาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะลูกค้าค่ะเห็นสินค้าไปพร้อมๆกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปฏิโท ต้นทุน20 บาท
ค่ะ
เพี่ยวจ๋าต้นทุน20 บาทสวยๆแบบนี้กันไปเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะเป็นรวมผ้า ลูกค้าจ๋าดูรวมๆแล้วโคตรมีเสน่ห์เลยอะ
เหลือเกินนะคะ
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้100 กิโลในราคา 6,000 บาทต้นทุน20 บาท ภาษาเขมรเอิ้นว่าหยังคะ
มาพี่
มาเพ ลูกค้าจ๋าภาษาไทยค่ะ
20 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ภาษาอีสานจ้า
20 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้ สามภาษาหมดแล้วหมดแล้วภาษาอังกฤษเด้
มีอีกไหมมีอีกไหมหมดแล้ว แซงอีก
ภาษาอังกฤษค่ะ
อะไรนะคะ
20 ใช่ไหม
ทเวนอะไรนะคะทเวนตีหมดแล้วยังออกเป็นอีสานคือเก่าเด้เหมือนกัน
ทเวนดิ
ยังอีสานเหมือนเดิมนะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆกันไปเลยเรื่องลวดลายมีคะนะคะสีลงสีเรียบมีมานะคะลูกค้าจ๋าโอ๊ยผ้าเนื้อพงเนื้อผ้ามาเลยผ้าคอตตรงผ้าคอตตอนผ้าสเปนเด็กผ้ายีนผ้ายืดมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเน้นเป็น3ส่วน4ส่วนลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าเป็นกางเกงที่สุภาพนะไม่สั้นลูกค้าจ๋าแล้วก็ไม่ยาว
อ่ะยังไงคะ
เป็นกางเกงพอกระเทินลูกค้าจ๋าคือกางเกงใส่ง่ายใส่สบายใครๆก็ใส่นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ราคาโคตรคุ้มอ่ะ 100 กิโล
โอ้โห
6,000 บาท
6,000 บาทนะคะ
100 กิโล 6,000 บาทซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะลูกค้าจ๋าแต่สินค้ามีไม่เยอะนะ
6,000 บาท ใช่ค่ะ
สินค้ามีไม่เยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะมาเหมาที่ 40-50 กระสอบลูกค้าจ๋าของมีไม่เยอะเด้อของมีไม่เยอะเด้อลูกค้าจ๋าดูสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
6,000 บาทเท่านั้นต้นทุนคือตกใจมากลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ20 บาทนะคะแก๊ปค่ะ
20 บาทอุ้ยสวยอะน้ำใส่บ้านเราลูกค้าจากคนเกาหลีกับคนไทยก็ใกล้เคียงกันนะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยอะ
เราก็คล้ายๆคนเกาหลีนะหนูว่า
ใช่หน้าตาพี่คล้ายคนเกาหลีมากนะคะ
หนูให้โอกาสเดียวอีกรอบ
อ่ะไปต่อจ้าลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆในราคา 6,000 บาท100 กิโลเราให้ลูกค้าทั้งหมดนี้เลยเน้นย้ำอีกรอบมีกางเกงกระโปรงปนเด้อลูกค้าจ๋า
อ่ะมีด้วยมีขายาวปนมาตัวหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ย
ใช่ค่ะมีเป็นทรงกระโปรง
ส่งกระโปรงพี่แอวสวย
ปนมาในต้นทุนค่ะ
20 บาทค่ะลูกค้าจ๋า20 บาทนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยใครหากางเกงแบบว่า3ส่วน4ส่วนไปขายช่วงนี้ลูกค้าจ๋าอากาศร้อนๆใครเขาก็ใส่กางเกงขาพอกระเทินแบบนี้นะคะลู่กค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้เลยเอาเนี่ยกางเกงทรงกระโปรงพี่แอว
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ได้ค่ะ สวยอ่ะเป็นเนื้อผ้าคอตตอนแบบนี้เรามีมา
สวยเลย
ลูกค้าจ๋าสินค้าหมวดนี้เป็นเกรด A นะเกรด A นะ100 กิโลนะลูกค้าขาจะมีเปอร์เซ็นต์เปื้อนดำบ้างเสียหายบ้างนะคะ 5-15% นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าเป็นยงเป็นยีนมีมาหมดเลยในหนึ่งกระสอบนะคะผ้าคอตตรงผ้าคอตตอนผ้าสเปนเด็กมีคาคะมาหมดเลย
สวยอ่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะไม้ใหม่
ลูกค้า ใช่ค่ะอาจจะไปซักนิดนึงเนาะได้เลยหมวดนี้นะคะ
ไม้ใหม่ ไม้ใหม่ ไม้ใหม่ค่ะลูกค้าค่ะไม้ใหม่ค่ะลูกค้าค่ะไม้แห้งค่ะลูกค้าค่ะใหม่มาก
โอ้ยพูดอย่างอื่นแน่
<laughs> สวยอ่ะอน้ำเลยค่ะ
อุ้ยกางเกงกระโปรง
สเปนค่ะ
สเปนเด็กก็มา
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยได้เลยเป็นแบบว่าเอวยังยืดด้วยตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋าเอาไปขาย79
สวยเลย
89หรือแม้บางตัวตัวละร้อยก็ได้ต้นทุนเขาโคตรสุดยอดคุ้มลูกค้าจ๋าต้นทุน20 บาทลูกค้าจ๋า20 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ 20 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆกันไปเลยยั่วๆกันไปเลย
ค่ะ
6,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ป๊าด100 กิโลแม่ 6,000 บาทแม่ลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะลูกค้าค่ะหรือว่าลูกค้าจะซื้อ4กระสอบก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกของบัคด้วยค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆกันไปเลย
ค่ะ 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 อะดูค่ะ
อ่ะหนูจบแล้ว
<laughs> สวยอะเป็นลูกไม้ลูกค้าจ๋าเป็นลูกไม้ยั่วๆเขายังคงเป็น3ส่วน4ส่วนนะลูกค้าค่ะน่าจะประมาณเลยเข่านะลูกค้าค่ะเลยเข่าลงไปนะคะ3ส่วน4ส่วนนะคะอุ้ยสวยอะ
สวยเลย
สวยมากตัวนี้ F ค่ะลูกค้าค่ะ ให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบรีวิวสามารถ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ลูกค้าจ๋าเรามีสินค้าพร้อมส่งเลยสินค้าเพิ่งเข้ามากันสดๆร้อนๆเลยค่ะลูกค้าค่ะสินค้าถึงบ้านแล้วลูกค้ารับสินค้าอย่าจับแรงนะคะเดี๋ยวมือไหม้นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ มันร้อนมากนะคะ
ร้อนมากลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลย
ค่ะ
เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจค่ะ67เบอร์สามารถโทรได้ทุกเบอร์นะคะหรือ่ว่าทักหาแอดมินได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช ค่ะ ได้ค่ะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋ากระสอบนี้100 กิโลราคาค่ะ
6,000 บาทเท่านั้นค่ะ
100 กิโลค่ะราคาค่ะโอ้จะได้มาอยู่นะโอ้ย
6,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพูดสวนกันทำไม
น้ำหนัก100 กิโลราคาค่ะ
6,000 บาทค่ะ
เกรดค่ะ
A ค่ะ
เกรดค่ะ
A ค่ะ
เกรดเกรดเกรดค่ะ
A A A ค่ะ
ปาดลูกค้าจ๋า3ส่วน4ส่วนราคา 6,000 บาท100 กิโลเกรด A เกรด A ปาดใหม่แฮง
ใช่ค่ะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว20 บาทค่ะลูกค้าค่ะ20
ค่ะ
บาทค่ะขอภาษาสุรินทร์อีกรอบค่ะ
ขอภาษาสุรินทร์อีกรอบค่ะมาพี่
สุรินทร์อีกรอบค่ะ
เอาอะไรคะ
20 บาท
20 บาทค่ะ
มาพี
มาพรีค่ะลูกค้าจ๋ามาเพลมาเพลมาเพลเกรด A เกรด A มาเพลมาเพล
ลูกค้าจ๋าแนะนำคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะต้นทุน20
ค่ะ
บาทค่ะโอ้ยเหมือนเราขายแบบนี้แตงโมขายเลยต้นทุน 20 บาท 20 บาทค่ะลูกค้าจ๋า100
มันสวยอ่ะ
กิโล 6,000 บาทเท่านั้นนะค่ะ
ใช ค่ะเรื่องไซส์ประมาณไซส์ M นะนะคะไซส์ M นะคะของบ้านเราทั่วไปให้ด่วนให้เร็วให้ไวลูกค้าจะไม่ต้องแย่งกันสินค้าเรามีไม่เยอะมีจำนวนจำกัดก็ว่าได้น้ำขาล่าสุดนะคุณละตีบอกว่าลด1,100เดทปอดมา200ลูกค้าจะ200กันลูกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
หมดแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
หมดแล้ ว
หนูบอกเลยของที่ลงมาใครที่ติดตามเราไลฟ์สดเมื่อวันก่อนที่ลงมาประมาณ2ตู้นะคะลูกค้าค่ะเป็นตู้เกาหลีกับตู้ญี่ปุ่นลูกค้าจ๋าตอนนี้สินค้าน่าจะหมดเกิน
ค่ะ ค่ะ โอ
80% เข้า 90% ไปแล้วนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย่นะคะ
้ ใช่ค่ะ ใช ค่ะราคาโคตรคุ้มน้ำเน้นที่น้ำหนัก100 กิโลงานเกาหลีของเรายิ่งเป็นหมวดนี้ลูกค้าจ๋า100 กิโล 6,000 ต้นทุน20 บาทลูกค้าจ๋าขาย5969พี่ว่าเหมาะกับคนที่ยังไม่เคยขายนะ
อ่ะได้
หรือว่าคนที่ขายอยู่แล้วเพราะว่าสามารถขาย59 บาทก็ได้สวยๆค่ะน้ำค่ะ100 บาทก็ได้ลูกค้าจ๋าโคตรคุ้มอะชอบตรงที่น้ำหนัก100 กิโลราคา 6,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะขายตามตลาดนงตลาดนัดจ้ะลูกค้าขาได้เลยยิ่งช่วงนี้เนาะเคอร์ฟิวก็หมดแล้วนะคะลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หาอาชีพเสริมนะคะลูกค้าจ๋าหลายๆท่านบอกว่าโอ๊ยตอนก่อนเจอโควิดมีอาชีพเดียวค่ะลูกค้าขาแทบล้ม
จริงจริงค่ะ
ตอนนี้ค่ะลูกค้าขาโควิดหมดไปแล้วนะคะลูกค้าจ๋าใครอยากหาอาชีพเสริมอย่าลืมคิดถึงบัคนะคะ
จริงจริง ค่ะ ใช่ค่ะยิ่งเป็นสาวโรงงานนะลูกค้าคะสามารถหาอาชีพเสริมได้นะบ่จำเป็นต้องมีอาชีพเดียวลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นขายผ้ากับบัคค่ะลูกค้าจ๋าอาชีพเสริมของเราอีหลีเด้
ฮัลโหลค่ะ
อาชีพเสริมตอนเลิกงานสามารถไลฟ์สดขายได้ลูกค้าจ๋าแล้วก็ตอนเช้าถ้าขยันจริงเนาะสามารถไลฟ์สดขายได้ตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้แต่ส่วนมากช่วงตอนเย็น2
อ่ะ
3 4 5 ทุ่มนี่ขายดีจริงๆใครๆก็ขายได้
โอ้ยหนูบอกเลย 3 ทุ่มหนูก็อยู่หน้าจอโทรศัพท์ค่ะพี่เอ๋ค่ะร่อ F รอ
ใช ค่ะ
F นะคะ
ยิ่งเป็นผ้ามือสองของบัคลูกค้าจ๋าใครๆก็ขายได้นะลูกค้าค่ะเรามีตั้งแต่สตาร์ทราคา 2,500 บาทลูกค้าบางคนมีแบบว่าบ่ต้องมักบ่ต้องซักบ่ต้องรีดเราก็มีชอบเป็นแบรนด์ล้วนยี่ห้อล้วนเราก็มาชอบเป็นของเล่นของเล่นเราก็มีชอบเป็นกระป๋องกระเป๋าเราก็มาปะมีหมดทุกอย่างเลยเด้
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีทุกอย่างนะลูกค้าค่ะเข้ามาที่บัคที่เดียวครบวงจรนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเห็นสินค้าเข้ามาดูสินค้าก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะลูกค้าค่ะเข้ามาเยี่ยมชมดูก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าผ่านมาแถวๆนี้เนาะเอาจริงๆน้ำไม่ได้ดูแบรนด์เลยนะ
อ่ะ ไม่รู้ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ดูแบบว่าพอคร่าวๆผ่านๆแล้วก็ไปเลยลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบชอบกระสอบนี้ CF ได้เลยเน้นย้ำนะลูกค้าค่ะสินค้าเรามีไม่เยอะแล้วนะคะลูกค้าค่ะ สินค้ามี ลูกค้ารับลูกค้ารับของพี่อะไรจ๊ะ
ลูกค้ารับ
พี่สมชายตบมือ
ขอบคุณค่ะพี่สมชายตบมือ
มีผู้รับไปแล้วเป็นกระสอบนี้เป็นของพี่สมชายลูกค้าท่านไหนที่พลาดกระสอบนี้ไม่ต้องเสียใจ
อ่ะ
เรามีเป็นกระสอบใหม่นะลูกค้าค่ะเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะมีเป็นกระสอบใหม่อัดแน่นค่ะลูกค้าค่ะ100
ค่ะ
กิโลเหมือนกัน 6,000 บาทเหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะ
ความสวย
เหมือนกันค่ะ
เกรด
เหมือนกันค่ะ
ราคา
เหมือนกันค่ะ
สวย
เหมือนกันค่ะ
เกรด
พอแล้วค่ะ ราคา 6,000 บาทเหมือนกันต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว
ค่ะ
20 บาทเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋า
20 บาทเหมือนกัน อันนี้เราแบบว่าคุ้มมาก
แต่ว่ากระซิบนิดนึงได้ไหมของมีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะนะคะ
ใช่ ไม่เยอะนะคะไม่ได้กระซิบเราพูดตรงๆลูกค้า
อ๋อพูดตรงๆ
อันนี้เราประมาณการนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ เดี๋ยวทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นกางเกง3ส่วน4ส่วนผู้หญิงนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,000 บาทค่ะ น้ำหนัก100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 250-300 ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ 20 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ